สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ เอ็ม เมด คลินิกสาขาอุดรธานีนะคะ วันนี้เราจะพามาทำความสวย วันนี้ก็จะมาทำการฉีดหน้าโบท็อกนะคะ เนื่องด้วยเอเป็นคนที่มีเหนียงเยอะด้วยนะคะ ต้องฉีดโบท็อกคุณหมอว่าต้องฉีดโบท็อกร้อยไหมนะคะ เพื่อทำให้หน้าตึง แล้วก็จะฉีดปากด้วยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม เมด คลินิกนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไร เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะ เราก็ทำการกรอกประวัติก่อน อันนี้ก็พาพี่ฝ้ายมาด้วยนะคะ พี่ฝ้ายก็จะทำเป็นฉีดหน้าใสนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเข้าปรึกษาหมอนะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง
ริ้วรอยตื้นขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าผากตึง อืมเดี๋ยวลองยิ้มตาหยีให้ดูหน่อยครับ อ่า ก็จะมีตีนกาตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ตรงสันจมูกนิดนึง แล้วก็ระหว่างคิ้วหน่อย อันนี้ก็โบท็อกช่วยได้เหมือนกัน ก็จะทำให้มันตึงแล้วก็ริ้วรอยตื้นขึ้น อืม แล้วก็หน้าใส
เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราไปแปะยาชาแบบนี้เลย พี่ฝ้ายก็เดินเหมือนหุ่นยนต์เลย อันนี้เป็นการทำครั้งแรกของพี่ฝ้ายด้วยนะคะ ทุกคน เบิ่งพี่น้องยานคิมกับยานเทิงอยากเฮ็ดพร้อม ส่วนอีกก็แปะยาชามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเอ๋เนี่ยต้องทำหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย อ่าสามสิบถึงสี่สิบนาทีนะคะ เพราะว่าเวลาฉีดโบท็อกซ์เนาะ มันจะได้เจ็บน้อยลงนะคะ เพราะว่าของเอน่าจะน่าจะเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าตีนกาก็มีรอยย่นตรงนี้หน้าผากก็มีนะคะ
เพราะว่าพี่เอแก่แล้วไงต้องได้ทำ
แล้วก็ ไอ้บ้า
เพราะเธอแก่แล้วไงเธอต้องทำ
แล้วก็เหนียงนะคะ ยิ่งยิ่งเป็นคนปกติเอไม่อ้วนเอก็เหนียงเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ก็อยากอยากเป็นคนอ้วนที่หน้าเรียวอะนะ
อืมเพื่อความสวยต้องอดทนหน่อยนะ
เพื่อความสวยต้องทนได้นะคะ
อืม
วันนี้น้องพลอยมาทำอะไรคะ
สีผิวขาว
น้องพลอยมาฉีดผิวขาวนะคะ ก็ช่วงช่วงนี้นะคะ จะมีโปรโมชั่นเนาะฉีดวิตามินผิวนะคะ มาสองจ่ายหนึ่ง
จ่ายหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบบาท
อ่า ถ้าเฉลี่ยก็ตกเพียงท่านละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีเลเซอร์รักแร้
หลักแร้หนึ่งบาท
หนึ่งบาทนะคะทุกคน
โพสต์หนึ่งรูปแชร์หนึ่ง
แค่เพียงแค่เราถ่ายรูปคู่กับป้ายคลินิกนะคะ
ป้าย
แล้วก็แชร์เพจแค่นั้นเอง
แล้วก็ได้รักแร้
เราก็จะได้ รักแร้
หนึ่งบาท
เพียงหนึ่งบาทนะคะทุกคนจริงๆเนี่ยน้องพลอยน้องพลอยจ่ายไปแค่บาทเดียวเนาะ
เนี่ย เดี๋ยวก็ได้แล้ว
เออ เนาะอันนี้เป็นการทำน่าจะทำครั้งแรกนะคะแบบแบบที่ทำเยอะขนาดนี้เนาะ
อืม
ปกติก็ผ่านการเสริมจมูกมาแล้วครั้งหนึ่งทำแต่แต่ก็จะแก้อีกจะแก้อีกนะคะ
แก่ มันสวย
แต่ว่าตอนนี้คือเราอยู่ที่เอ็มเมดสาขาอุดรนะคะตอนวันนี้เรามาฉีดหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เดือนหน้านะคะ เราจะไปที่สาขากรุงเทพมหานครนะคะ
กรุงเทพ
เพื่อที่จะทำการแก้จมูกเนาะเพราะว่าอ่าเป็นคนจมูกสั้นนะคะทุกคน
ทำให้มันโด่ง
จมูกสั้นก็จะทำให้มันยาวนิดนึงดูละมุนนะคะ ดูหน้าหมักนะคะ ประธานจะได้เมียใหม่แล้วนะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้หลังจากทำเสร็จทันทีนะคะ โอ้ยปลื้มมากนะคะ หน้าก็จะยังบวมๆนิดนึงนะคะ ชอบปากมากจัดไปเลยสองซีซีนะคะ วันนี้สวยปังมากปริเย่มากค่ะ สถานีต่อไปก็คือการทำจมูก ส่วนใครที่สนใจอยากทำนะคะ เดี๋ยวเอจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะ นี่ก็คือก่อนทำและหลังทำนะคะ รอติดตามชมตอนต่อไปนะคะ